คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาข้าพงหลายแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์และเปรมปรีในพระคุณความรักและพระเมตตาของพระองค์ บรรดาผู้ที่รักความรอดของพระองค์กล่าวเสมอว่าพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักเพราะโดยพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์นั้นเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์พระนามของพระองค์ก็สูงส่งเหนือกว่านามอื่นใดทั้งปวง พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และผู้ช่วยกู้ของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการของข้าพงหลายพระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ทางของคนอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าและพระองค์ทรงเฝ้าดูวิถีทั้งสิ้นของเขาความบาปชั่วของคนชั่วร้ายดักเขาเองและเขาก็ติดอยู่กับตาข่ายบาปของเขา ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาคอยสั่งสอนและตักเตือนข้าพงหลายอยู่เสมอผ่านทางพระวจนะของพระองค์ เพื่อให้ทุกๆคนที่พระองค์ทรงเลือกและเรียกไว้นั้นดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเป็นไปตามแผนงานของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าในช่วงเวลาแห่งการลองใจที่มาจากพระองค์ ในสถานการณ์ต่างๆที่ข้าพงหลายจำต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆในแต่ละวัน ซึ่งหลายครั้งหลายคราที่ข้าพงหลายตกจากระดับอันควร เริ่มเกิดเป็นความสงสัยขาดความไว้วางใจในพระองค์ อีกทั้งยังอ่อนละอาใจในการอธิษฐานและยังละเลยไม่ใช้เวลาในการภาวนาพระคำของพระองค์ ซึ่งเป็นเหตุให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงช่วยฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพงหลายขึ้นใหม่ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าก่อนที่วาระสุดท้ายของข้าพงหลายจะมาถึงก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาพิพากษาทั้งคนเป็นและคนตาย และก่อนที่โลกธาตุทั้งสิ้นจะถูกเผาไหม้ด้วยไฟจากฟ้าสวรรค์ ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลายใช้ชีวิตที่เหลืออยู่รวมทั้งของประทานที่มีให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อพระราชกิจของพระองค์เพื่อช่วยคนบาปจำนวนมากมายที่ยังอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายให้มีเสรีภาพในฝ่ายวิญญาณรับการปลดปล่อยออกจากอำนาจของความมืดออกมาสู่อำนาจแห่งความสว่างโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเร้าใจพี่น้องคริสเตียนไทยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ให้ทุกๆคนมีใจกล้าในการประกาศพระวจนะ ให้ทุกๆคนมีความเชื่อและมีความมั่นใจในการทรงสถิตขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ และพร้อมที่จะใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูควบคู่กับการดำเนินชีวิตทุกๆวันในปี 2022 นี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน